คำถามที่ดีมาก
ขอบพระคุณสำหรับคำถามทุกคำถามนะครับ แล้วก็ขอมอบเวทีการอบรมสัมมนาให้กับอาจารย์ดำเนินการต่อครับ ขอบคุณครับ
ครับ มีใครจะถามเรื่องการทำแท้งไหม การทำแท้งแก้ได้ไหม มีอีกไหม ก็แท้งคนนะทีนี้ โอเค พอดีมีความรู้สึกว่ามันเหลืออยู่ นะครับ เดา ฟังนะครับเป็นอย่างนี้มีช่วงหนึ่งที่รายการทีวีเนี่ยฮิตกันมากเรื่องนี้นะครับแล้วก็ วิทยากรท่านก็บรรยายแล้วก็มักจะพูดอยู่บ่อยๆว่ากรรมทำแท้งแก้ไม่ได้ มีคนไข้ของผมอยู่คนหนึ่งนะอายุ51ปีเล่าเป็นแง่มุมนะครับ ก็มาปรึกษาที่บ้านสปาใจนี่แหละคลินิกผมเนี่ยนะครับแล้ว ทีแรกมาด้วย ปัญหาคือสามีมีเมียน้อยนะครับ คุยไปคุยมาไม่รู้ยังไงเหมือนกันอาจารย์ก็นั่ง แกก็เลยโพ่งออกมาว่าอาจารย์ ที่ครอบครัวพี่ไม่อบอุ่น มันจะเป็นเพราะ พี่เคยทำแท้งมาหรือเปล่า ตอนนั้นพี่อยู่ปี3ก็มันยังเด็กแล้วก็บีบคั้นหลายอย่างก็เลยทำแท้ง พอดีพี่ดูทีวีนะครับไม่พาดพิงเขา แล้วเขาบอกว่ากรรมทำแท้งแก้ไม่ได้ พี่จะต้องรับกรรมไปแบบนี้เหรอ ผมก็เลยบอก ทำไมจะแก้ไม่ได้ ก็เลยเล่าเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับให้เขาฟังว่า พระเจ้าอชาตศัตรูก็ยังแก้ได้เลย นะครับฆ่าพ่อด้วยนะไม่ได้ฆ่าแค่เด็กในท้องนะ ท่านถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งท่านรักษาศีลแล้วก็ท่านทำบุญอย่างถูกต้อง บุญยังช้อนท่านให้ไม่ได้อยู่ในอเวจียังดึงท่านขึ้นมาอยู่โลหะกุมภี และ พระเจ้าอชาตศัตรูนี้จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย เมื่อพ้นจากนรกนะตอนนี้ท่านอยู่ในนรกคือบุญใหญ่มากนะครับ นั่นขนาดเขาฆ่าพ่อนะ เมื่อกรรมมันหมดเขายังจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระเทวทัต ทำกับพระพุทธเจ้าขนาดนั้น แต่เมื่อกรรมหมดพระเทวทัตเป็นอะไรรู้ไหมครับ พระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกัน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือภาวะของพุทธะประเภทหนึ่งที่เหนือกว่าอรหันต์ที่เป็นสาวกทั้งหมดแต่รองจากพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าคือผู้ที่สอนธรรมไม่ได้ไม่มีศาสนาไม่ประกาศธรรมตรัสรู้ด้วยตัวเองเหมือนพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์น้อยกว่าพระพุทธเจ้าแต่ไม่สอนใครแต่รู้ด้วยตัวเองนะครับ และจะเกิดในสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าเขาทำขนาดนั้นเขาก็ยังแก้ไขได้ และนับภาษาอะไรกับพี่ขนาดนี้มันต้องมีช่องมีทางที่จะพอแก้ไขผมพูดกับเขาอย่างเงี้ย แกก็รบเร้าว่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอาจารย์ช่วยหน่อยผมก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไงอ่ะ พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะ พี่ก็เก้าอี้บำบัดนะครับแล้วก็ปรับเก้าอี้เอนขึ้นมาให้นั่งตรงๆให้แกนั่ง อาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็มีเก้าอี้น้อยอยู่เก้าอี้หนึ่งด้านนี้ ผมก็เลยเปิดประตูคลินิกออกไปปุ๊บ เฮ้ยไอ้ผีเด็กดำๆอยู่ตรงนั้นน่ะเข้ามานี่ ไม่เห็นหรอกครับชี้โบชี้เบไปนะ เข้ามานี่มานี่นี่ เอานั่งนี่นั่งนี่ก็ปิดประตูครับอาจารย์ผีเหรอครับไม่ใช่นะ นั่งนี่นะ พี่นั่งนี่หลับตา พูดตามผม ผมจะพูดแทนหัวใจของพี่ ลูกจ๋า แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นแม่ยังเด็ก หลายอย่างบีบคั้นทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงาน ทั้งการเรียน แม่ไม่ฉลาดในการทำ แม่ไม่ฉลาดในการคิดอ่าน จึงทำโง่ๆแบบนั้นไป ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ แม่ก็อยากจะกลับไปแก้ไข แต่มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ทำไมแม่จะไม่รักลูก เพราะแม่รักไงเล่า ถึงทุกข์และรู้สึกผิดขนาดนี้ แม่ขอโทษและขออภัยเจ้า ในสิ่งที่แม่ทำมา และที่เราก็พูดเป็นตัวของอาจารย์เลย ผีน้อยฟังอาจารย์นะ ที่เวลาแม่ทำบุญให้แล้วเจ้ารับบุญไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะความโกรธ ความอาฆาต มันเป็นเหมือนม่านบังที่เวลาเขาส่งอะไรมาให้เจ้าก็รับไม่ได้เป็นพี่ก็ได้แค่แก้วน้ำเย็นที่เขายื่นให้ดื่มแค่นั้น ทั้งที่วิมานยวดยานพาหนะเสื้อผ้าอะไรเขาส่งมาให้มากมาย แต่ความโกรธมันปิดบังความโกรธมันเป็นเครื่องกันทำให้เจ้ารับบุญนี้ไม่ได้ เจ้าก็เคยทำแม่เจ้ามา แม่เจ้าถึงได้ทำเจ้าแบบนี้ นี้ไม่ใช่คำพูดเราของดร.สันติพัฒน์แต่ประกันความถูกต้องนี้โดยพระพุทธเจ้า เจ้าต้องเคยทำแม่เจ้ามา และต้องทำมามากกว่าที่เจ้าคิด เจ้าถึงต้องทุกข์ทรมานยาวนานขนาดนี้ ทำแท้งตอนอายุ21 อายุ51ก็ยังมีความรู้สึกแย่อยู่กี่ปีแล้วครับ ฉะนั้นเจ้าจะต้องให้อภัยแม่เจ้า ตอนนี้แม่ขอโทษเจ้า เจ้าต้องให้อภัยแม่ เพราะตอนที่เจ้า ทำกับแม่ไว้ แม่ยังให้อภัยเจ้าเลย ผู้หญิงคนนั้นก็น้ำตาไหล ไหลแล้วหลับตา ว่าไง จะให้อภัยแม่ไหม คนไข้คนอื่นรอ เสียเวลา พูดอย่างนี้จริงๆแล้วก็มองไปที่เก้าอี้ว่างๆอ้าวเตรียมรับบุญนะจะพาอธิษฐานให้แม่เอาบุญให้อ่ะพี่ ว่าตามผม ขออานุภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญข้าได้สร้างมาขอบุญนี้จงเกิดเป็นอานุภาพ แก่บุตรของข้าพเจ้าที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ขอบุญนี้จงเป็นวิมานเป็นยวดยานพาหนะเป็นเครื่องอยู่กิน เป็นยศทิพย์ศักดิ์ทิพย์ขอบุญนี้จงแปรเปลี่ยนความทุกข์ทรมานยินดีรับบุญนะถ้าเจ้าไม่ยินดีรับบุญเจ้าก็จะรับไม่ได้เหมือนตลอด30 ปีที่เขาให้ มันวัดกันว่าเจ้าจะรับได้มากได้น้อยที่การยินดีในการรับ ครับครับยินดีครับเขาก็พูดพากย์เป็นเสียงเรา รับแม่ก็อธิษฐานแม่ก็คิดให้เอาบุญของข้าด้วยก็ทำมืออย่างนี้ ขออานุภาพที่ข้าพเจ้าสร้างมาและมีอยู่ขอบุญนี้จงเป็นของผีน้อยตนนี้จงแปลเปลี่ยนอานุภาพทั้งหลายทั้งปวงขึ้นเถิด แกบอกแกขนลุกวืบเลยนะครับแม่ขนแกลุกวืบ แล้ว ก็เสร็จแล้วก็ ให้แกลืมตาขึ้น นะ คำถามแรกที่แกถามเนี่ยหน้าตาเห็นหน้าแกในยิ้มนะรู้สึกว่าแกรู้สึกดีแล้ว คำถามแรกที่แกถามคืออะไรรู้ไหมครับ อาจารย์ สรุป พี่ถูกแล้วผีผิดเหรอคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครผิดใครถูกในกรรมวิบากหรอก แต่มันเกี่ยวอยู่ความจริงอยู่ข้อหนึ่งก็คือเราต่างเคยทำกันมา จะหยุดหรือต่อเราจะต้องเลือกเอา ยกโทษคือการ ยกเอาความผิดออกจากหัวใจเขา แล้วก็ยกเอาความเศร้าหมองออกจากตัวเองเหมือนกัน แล้วผมก็สอนวิธีการทำบุญให้เขานะครับ พี่เขากลับไปตอนนี้พี่ก็ไปวัดตลอดนะเวลาผมไปก็จะฝากของไปทำบุญตลอด กลับไปในคืนนั้นนะ 8:15 น.ผมจำได้วันนั้นเป็นวันผมไม่มีสอนเช้าก็เลยตื่นสายแกโทรมา กลิ้งผมก็รับสายฮัลโหล อาจารย์ พี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังอยากเล่ามากเลยอยากเล่ามากเลย เมื่อคืน พี่ฝัน เห็นเด็กคนนึงแต่งตัวสวยงามมาก มีชฎาด้วยนะโอ้โหมีเสื้อเป็นเพชรเป็นพลอย ใส่รองเท้าลอยมาแล้วก็ มาก้มกราบที่ปลายเท้า แล้วก็บอกว่า หนูให้อภัยแม่ แต่นี้ไปให้แม่อยู่ในศีลในสัตว์นะ หนูมาลาหนูให้อภัยแม่แล้วก็หายไปพี่นี่ร้องไห้ในน้ำตาตื่นมาก็ยังร้องไห้ ประเด็นคือจริงไม่จริงนะครับไม่รู้ล่ะแต่รู้ก็คือว่าไอเด็กน้อยคนนั้นมาเข้าฝันจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่รู้ก็คือว่าแกดีขึ้น กลับมาที่แง่มุมตรงนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้คือเอาบุญให้เขา สองขอโทษ นะครับสาม หลุดออกจากภาวะความเศร้านั้นซะ อย่าไปบอกว่าคุณทำผิดต่อเขา แล้วจมปลักอยู่กับสิ่งนั้น เพราะเขาก็ทำผิดกับคุณไว้เหมือนกันเข้าใจไหมครับจึงเป็นเหตุให้ธรรมชาติของกรรมจัดสรรให้คุณสามารถทำแท้งก็ได้แต่ไม่ใช่ใช้เงื่อนไขนี้แล้วคุณจะไปทำกับใครก็ได้นะครับไม่นะฮะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับใครคุณจะต้องรับผลของการกระทำนั้นถูกต้องไหมฮะ บอกว่าคุณเคยนอกใจฉันเมื่ออดีตครั้งนี้มาฉันก็นอกใจคุณคืนอ้าวเวรกรรมมาสิก็ต้องมานั่งวัดกันดูว่าแฟนคุณที่คุณนอกใจเขามีคุณธรรมไหม ถ้าเขารักษาศีลดีก็เป็นตัวคูณที่บาปที่คุณจะได้รับมากมหาศาลมันถึงไม่จบในแง่มุมของการทำแท้งที่บอกว่าแก้ไม่ได้แก้ได้ด้วยอุปปีฬิตกรรมคือกรรมดีตัดรอนกรรมชั่วเนี่ยนะ ให้บุญเขาเจรจาบอกเขาพอสอนก็สอนได้ถ้าสอนไม่ได้ให้บุญไปอย่างเดียวให้บุญให้บุญให้บุญแล้วบันดาลบุญเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันตัวเองภาวะบุญจะล้อมพวกเขาอยู่ ถึงจุดจุดหนึ่งเขาลำบาก เขาลำบากอยู่แล้วถ้าเขาสบายก็นู่นเนี่ยเสวยวิมานอยู่สบายๆแต่เพราะลำบากไงจึงติดตามเรา จึงหวังจะจองเวรจองกรรมกับเรา พอที่พอเขาเห็นสิ่งที่มันล้อมเขาอยู่มีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเป็นภาวะสุขเขาเอามาปั๊บความโกรธจะลดลงความโกรธจะลดลงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งว่า เป็นหนี้เขาแล้วเขาใช้หมดแล้วแล้วใช้เกินด้วยนะ สมมติว่าเป็นหนี้อยู่10 ล้านบุญมันให้ได้มหาศาลใช่ไหมฮะทำกฐินทีนึงทำพระป่าหรือไปร่วมงานบุญให้แม่ครั้งหนึ่งมหาศาล ให้เข้าไปร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ย แต่จริงๆเป็นหนี้อยู่แค่10-20 ล้าน ความรู้สึกของคนที่ได้เงิน100 ล้านทั้งที่เป็นหนี้อยู่20 ล้านจะรู้สึกยังไงครับ โอ้ เป็นหนี้แค่10 ล้านได้มา100 ล้าน อย่ากันนั้นเลยความแค้นหมดเลยนะ นับแต่นี้ขอความเป็นกัลยาณมิตรจงมีต่อเรา นับแต่นี้ไปเธอกับฉันเป็นมิตรกัน หลายต่อหลายครั้งที่นายเวรอธิษฐานเป็นเทวดาติดตามรักษา เพราะซาบซึ้งในบุญกุศลที่ลูกเวรให้และให้เกิน ความให้สัมทานเนี่ยที่บอกว่าคนไม่ได้ต้องการแค่ว่าบุญเกิดกับตัวเองไงเพราะการให้เป็นกระแสจิตที่มันเป็นโพสิทีฟไงนะครับมันเกิดกับเขาจึงมีความผูกพันจึงมีความสำนึกในบุญคุณตอบแทนกันกลับมานะครับฉะนั้นแง่มุมนี้ 1,000,000% ครับแก้ไขได้จะเร็วจะช้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับเจตนาน้ำหนักของเจตนาและวิธีการในการที่คุณจะทำนะครับ โอเค